สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ บ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินนะคะ แล้วก็เปิ้ลจะพาทุกคนมาพบกับบ้านสวยๆนะคะ ในหัวหินกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ มีพื้นที่ถึง 100 ตารางวาเลยค่ะ พิกัดของบ้านหลังนี้นะคะ อยู่แถวอบตหินเหล็กไฟค่ะ จะอยู่ฝั่งวัดห้วยมงคลนะคะ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนสมทวินค่ะ ถ้าหากว่าเดินทางไปตัวเมืองหัวหินก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะเดินทางไม่ถึง 20 นาทีเท่านั้นนะคะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะมี 3 ห้องนอน3 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะถึง 223 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่รวมนะคะ 100 ตารางวาค่ะ มีสระว่ายน้ำขนาด4คูณ8เมตรกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเข้ามาชมบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ ค่ะบริเวณแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะคะ รองรับการจอดรถได้ 2 คันค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นชั้นบริเวณดาดฟ้าค่ะ มีบันไดขึ้นไปชมวิวนะคะ 360 องศาของหัวหินเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาขึ้นไปชมนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณรอบๆตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่นะคะสำหรับจัดสวนนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้บริเวณข้างบ้านนะคะ จะมีห้องสำหรับปั๊มน้ำของสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่เหลือๆค่ะ บริเวณข้างๆบ้านนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เราสามารถตั้งโต๊ะนั่งเล่นนะคะ รับลมตอนเช้าหรือตอนเย็นหน้าบ้านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเข้ามาชมนะคะ เป็นฟังก์ชันแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็น step ขึ้นมานะคะ บริเวณบ้านค่ะ หน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็น terrace นะคะ สามารถนั่งเล่นบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำค่ะอยู่หน้าบ้านค่ะ ขนาด4คูณ8เมตรนะคะ เป็นระบบเกลือค่ะ มีหัวสปาให้เรียบร้อยนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ตรงนี้ประตูหน้าบ้านนะคะ จะเป็นประตูไม้ค่ะ ไม้แท้เลยนะคะ เปิดได้2ฝั่งเลยค่ะ เปิ้ลขอบอกไว้ก่อนนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ บ้านเขาจะขายเป็นบ้านเปล่านะคะ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ให้ แต่ว่าจะมีตรงเคาน์เตอร์ครัวให้เดี๋ยวเปิ้ลพาไปดูค่ะ อันนี้ก็คือทางโครงการเขาตกแต่งไว้ให้ดูนะคะ เมื่อเข้ามาตรงบริเวณนี้บริเวณแรกนะคะ ก็จะตกแต่งเป็นโซน living ค่ะ สามารถตั้งโซฟานั่งเล่นนะคะ ตรงบริเวณนี้ได้ แล้วก็ ด้านนี้ค่ะมีเป็น built-in นะคะสำหรับนั่งดูทีวีในระยะที่เหมาะสมเลยนะคะ ก็ประมาณ 2 เมตรครึ่งถึง 3 เมตรนะคะ ถัดไปจากบริเวณโซน living นะคะ ด้านหลังบ้านตรงนี้เขาก็จะตกแต่งไว้ให้นะคะ จะเป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารนะคะ ในบริเวณนี้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่เหลือๆเลยนะคะ นั่งได้ 6-8 ท่านเลยค่ะ ก็ตกแต่งด้วยโคมไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะมาด้านซ้ายของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เป็นทรง L อันนี้โครงการจะติดตั้งไว้ให้นะคะ ด้านบนค่ะจะปูด้วยเป็นหินแกรนิตสีดำนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเก็บของ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเตาแล้วก็ โอ้โหดูดควันไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาค่ะตรงบริเวณนี้ค่ะจะเป็นประตูนะคะ ออกไปด้านนอกบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านตรงนี้จะเป็นบริเวณพื้นที่ซักล้างนะคะ สำหรับในบริเวณห้องครัวนะคะ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำรวมสำหรับผู้ที่ใช้งานในบริเวณโซน living นะคะ แล้วก็ก่อเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ตรงอ่างล้างหน้านะคะ มีที่เก็บของด้านล่างค่ะแล้วก็ตรงนี้ค่ะมีกระจกบานใหญ่นะคะ กั้นโซนเปียกแห้งไว้ให้ค่ะ มี rain shower ติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณนี้นะคะทางโครงการเขาก็คือจะบิวให้เราให้ดูนะคะว่าถ้าเราจัดตกแต่งฟังก์ชันตรงนี้จะเป็นยังไงคะ เพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นช่องส่องแสงนะคะ ด้วยกระจกบานใหญ่ค่ะ เราสามารถติดตั้งนะคะเป็นโต๊ะสำหรับนั่งเล่นนะคะ ชมวิวสระว่ายน้ำตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาเข้ามาชมในห้อง Master Bedroom กันเลยนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะจะอยู่ในบริเวณโซนหน้าบ้านนะคะ ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านค่ะ ซึ่งเมื่อเข้ามานะคะก็จะเป็นห้องโถงห้องใหญ่ๆเลยนะคะ สามารถวางเตียง King Size ค่ะ เป็นเตียงขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ มีหน้าต่างนะคะ ติดตั้งไว้ให้2ฝั่งนะคะ แล้วก็วางเตียงไว้ตรงกลางได้เลยค่ะแล้วก็สำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีประตูค่ะ สามารถออกไปนะคะ ชมบริเวณวิวนะคะสระว่ายน้ำหน้าบ้านนะคะ ก็จะเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำวิวภูเขานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะมีพื้นที่สำหรับตกแต่งนะคะ จะเป็น built-in หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวก็ได้นะคะ เป็นชั้นวางทีวีก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้ค่ะ สามารถตกแต่งนะคะ เป็นตู้โชว์ชั้นโชว์ได้เลยค่ะ ก็ บริเวณด้านนี้นะคะ จะมีพื้นที่สำหรับนะคะทำเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ได้เลยค่ะ แล้วก็มีสำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องน้ำตกแต่งสไตล์โมเดิร์นนะคะ ด้านบนด้าน top ก็ปูด้วยหินแกรนิตสีดำค่ะ คุมโทนเป็นโทนสีเทานะคะ กั้นโซนเปียกแห้งไว้ให้แล้วค่ะ สำหรับห้องนอนที่2นะคะ ก็จะเป็นบริเวณโซนหลังบ้านค่ะ ห้องนอนนี้ก็สามารถจริงๆวางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตได้เลยนะคะ อันนี้ทางโครงการค่ะตกแต่งไว้ให้นะคะ ไว้ให้ดูค่ะ จะมี ติดวอลเปเปอร์ไว้ให้นะคะ เป็นโทนลายไม้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นประตูขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นประตูกระจกค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราสามารถ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวีได้เลยค่ะ มีพื้นที่กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างห้องนอนที่2และห้องนอนที่3ก็จะมีห้องน้ำรวมนะคะสำหรับผู้ที่ใช้งานบริเวณในห้องน้ำนี้นะคะ ก็ตกแต่งคล้ายๆกับห้องน้ำ ห้องที่1กับห้องที่2นะคะ ต่อไปเรามาชมห้องนอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องนอนที่3ค่ะ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะจะอยู่ในโซนบริเวณหน้าบ้านค่ะ อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ อันนี้ก็สามารถวางเตียงขนาด 5 ฟุตหรือ 6 ฟุตได้นะคะ สำหรับห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานขนาดใหญ่นะคะ ให้แสงธรรมชาติส่องถึงค่ะ ในตอนกลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับทำ built-in นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวี ชั้นเก็บของได้เลยค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะจะมีบันไดนะคะ สามารถขึ้นไปชมวิวตรงดาดฟ้าด้านบนนะคะ 360 องศาของหัวหินเลยค่ะ ตามมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะค่อนข้างจะ private มากๆเลยค่ะ มีเพียง 16 ยูนิตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้ location นะคะในทำเลที่อยู่ในหัวหินนะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มานะคะ คุยกันได้หรือว่าโทรเข้ามานะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลแล้วก็ทีมงานบ้านสวยบ้านดีเพชรบุรีหัวหินต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับบ้านสวยๆในทำเลหัวหินปราณบุรีเพชรบุรีได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เปิ้ลต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ